หลากแล้ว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  มาแล้วตัวแรกตัวแรก หลากแล้วหลากแล้วมาแล้วอีกหนึ่งตัวอุ้ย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 กระโดดไปนู่นอุ้ยขาไปฝั่งนู้น สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้มาหาตกปลาริมหลักไม้ไผ่ ไม้ไผ่แนวกันคืนเหมือนเดิม วันนี้มาแต่เช้าเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเช้านี้ผมจะได้อะไรกันบ้าง อุปกรณ์ของผมก็เหมือนเดิม เหยื่อก็เป็นเหยื่อกุ้งสดเบ็ดก็เบ็ดมือเบ็ดกระป๋อง เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับ หลากแล้ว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  มาแล้วตัวแรกตัวแรก อุ๊ยติดหลัก หลักเข้าไปติดหลักมาแล้วมาแล้วตัวแรกของเรานี่ โอ้ยงามงามตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ มาแล้วตัวแรก มาแล้วงามงาม ตัวประมาณหกตัวจะเจ็ดขีดได้มั้งตัวนี้ หกเจ็ดขีดได้ นี่ สวยสวยสวย ตัวแรกตัวแรก หลากแล้ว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  หลากแล้วมาแล้ว ติดต่ออีกแล้ว ติดต่ออีกแล้ว ติดอีกแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว มาแล้วอีกหนึ่งตัว งาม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  มาแล้วเบ็ดคาปากอยู่ไม่หลุดแน่นอน นี่สวยสวยสวย นี่ ตัวที่สอง ตัวที่สองนี่สวยๆเลยสองตัวโลขวา ตัวนี้ก็น่าจะเกินครึ่งโล โอเคไปต่อ เอาแล้วเอาแล้วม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 าแล้วอีกหนึ่งตัว นี่สวยๆเลยหนึ่งตัว มาแล้ว เอาเชือกหลุด เชือกเรือหลุด นี่โอ้สวยๆเลยอีกหนึ่งตัว โอเค ต่อครับต่อ เชือกหลุดเชือกหลุดเรือปิว หายแล้วอุ้ยหลักยังนักยังนักยังนักเข้าต่อ มาแล้วอุ้ย โอ้ยนี่ก็ไส้สวยอยู่ นี่ ไป เข้าต่อ ถ้าเป็นคันเบ็ดน่าจะเข้าต่ออันนี้เป็นมือไง ยังไม่ทันเข้าต่อ ดึงไว้ก่อน สวยๆอยู่ แจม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  ยังหากินได้ตลอด ไม่อดอะไอ้ริมลักเนี่ยปลาดุกก็ยังยังมีให้ตกตลอด แต่หากินได้นะทุกคนเดี๋ยวหาขายก็ยากหน่อยนะ นี่ที่ผม ถ่ายให้ดูคือถ่ายตอนที่ผมได้ไง แต่ความผมจะได้แต่ละตัวแต่ละตัวนี่ก็ นานนะ บางทีตกตั้งแต่เช้ายันเที่ยงเนี่ย ได้สี่ตัวห้าตัวเนี่ย นี่สวยๆครับสวยๆตัวนี้ก็ไส้ เจ็ดแปดขีดอยู่นี่ ต่อครับต่อ เอาหย่อนปุ๊บดึงปั๊บเอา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  มาแล้วอุ้ยปลาเก๋า <laughs> ปลาเก๋าหย่อนปุ๊บกินปั๊บนี่ ปลาเก๋า ไม่ใช่ปลาดุกเด้อ กำลังย้ายย้ายทีพอดีเลยหย่อนปุ๊บ กินปั๊บเลย เก๋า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  อ่า เก๋าเก๋าเก๋า นี่ สวยอยู่สามที่ขีด ไปลงเป้ลงเป้ หลากแล้วหลากแล้วหลากแล้วมาอีกแล้วหนึ่งตัวโอ้ย สวยๆว้าวหลุดไปหาย โอ้โห โอ้ยตัวใหญ่ด้วย โอ้เบ็ดมันไม่ เซ็งเลย หลุดไปหาย หลุดของจริงนะทุกคนเมื่อกี้เห็นน้ำกระจายไหม เบ็ดมันไม่เข้า มันติดอยู่มันไม่มันไม่ทะลุปากไง หลุดเลยปลาดุกตัวใหญ่ด้วย มองเห็นแล้วว่าเป็นปลาดุก เออเนาะ หลุดเลย ไม่เป็นไร ต่อต่อต่อ ต้องมีพลาดกันมั่ง หลากแล้วหลากแล้วมาแล้วอีกหนึ่งตัวอุ้ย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 กระโดดไปนู่นอุ้ยขาไปฝั่งนู่น ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ มาแล้วเอ้ยงาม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  นี่ สวยๆอยู่ หกเจ็ดขีด โอ้ยเหยื่อเราจะหมดละ สงสัยได้กลับบ้าน พอมีปลาอยู่เนี่ยตกได้เรื่อยๆอยู่ แต่เหยื่อจะหมด ไม่มีเหยื่อละ นี่งาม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  ประมาณเจ็ดขีดได้ตัวนี้ หลากแล้ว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 มาอีกแล้วสวยๆอยู่เข้าหลักด้วยเข้าหลัก หลากแล้วโอ้นี่มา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  นี่ นี่ไซส์สองตัวโล ปลาดุกยังหากินได้ริมลักยังพอมีทำกับข้าวได้สบายสบาย เอฟ ซี บอกตาเอ๊ว่าทำไมไม่ตกขายโอ้โห ผมที่ผมถ่ายให้ดูนี่คือผมตัดคลิปนะ แต่ถ้าเกิดตกทั้งวันนี่ แลไม่น่าจะคุ้มอ่ะ นี่สวยๆเลย ถ่ายมาให้ดูคือตัดคลิปตอนได้แล้วไงไอตอนที่ยังไม่ได้ก็ นั่งนานอยู่นะ ได้เวลากลับบ้านแล้วทุกคนสายแล้วเหยื่อผมก็หมดด้วยแล้วผมก็หิวข้าวด้วยพอละได้กับข้าวแล้ววันนี้เอาแค่นี้พอ มาดูผลงานของเรากัน นี่อ่ะ ไม่ธรรมดาอีกแล้ววันนี้นี่ ไม่ได้เลยเต็มเช็ดอ่ะ กี่ตัวไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วนะ ห้าหกตัวมั้ง แล้วก็ปลาเก๋าตัว นี่ผลงานของเรา สวยๆ โอเคเดี๋ยวกลับไปทำกับข้าวกันไป เมนูของเราในวันนี้ปลาดุก ห่อใบตองย่าง ผมไปดูช่องวิถีพื้นบ้าน Delivery ของช่างณเดชน์ มันน่ากินดีผมก็เลยมาลองทำตามดู ผมไม่เคยทำนะเนี่ยเพิ่งเป็นครั้งแรก แต่ว่าช่างณเดชน์เขาใช้เกลือทาที่ผมดูนะใช้เกลือทาแต่ว่าผมจะเอาน้ำมันหอยทา แล้วก็ห่อใบตองย่างนี่เตรียมใบตองอะไรมาเรียบร้อยละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง โอเคไปดูกันครับ ทุกคน ตอนแรกมันก็ดูดีนะ ผมพลิกทีเดียวอ่ะ <laughs> มันเป็นแบบนี้เลยแต่มันก็มันก็ยังใช้ได้นะ ทำไมเขาทำดูดีก็ไม่รู้แต่เราทำมันเป็นงี้ก็ไม่รู้นะ ดี เออแต่มันก็มันก็น่ากินอยู่นะ ไม่รู้จะกินได้ปะ นี่นี่ เมื่อกี้ยังดูดีอยู่เลยโหเวลาผิดทีเดียวแหละเละหมดเลย แต่แต่ทำแล้วก็ต้องกินอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูปลาดุกย่างของเรา ทำไมเขาย่างดูดีนะก็ไม่รู้แต่ดูผมย่างเนี่ย แต่ผมก็ว่าน่าจะกินได้แหละ ดูแล้วมันก็สุกแล้วเนื้อขาวแล้ว ต้องลองต้องลอง ทำแล้วก็ต้องกินนะเนาะ มาลองกัน กินข้าวกันครับทุกคน ก็น่าจะกินได้แล้ว อืม อร่อยแล้วเนาะ สุกแล้วก็โอเคอะแค่สุกก็สุกก็พอละ ดูลองดู อืม ใช้ได้ใช้ได้ อร่อยอร่อย อืมหอมหอมใบตอง หอมใบตองไหม พอได้พอกินได้ อืมอร่อยเหมือนกันผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกเพิ่งเคยทำครั้งแรกด้วย สภาพมันก็เลยออกมาแบบนี้ แต่ว่าอร่อยอยู่ไม่ได้เลย ทำง่ายดีด้วย อืม อร่อยมากเลย อืม ขอแค่เราย่างให้สุกอย่างเดียวพอ อร่อยดีหอมหอมด้วยอร่อยด้วย